ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ส่งท้าย
จ้า
สวัสดีปีใหม่จ้า
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ FC
จ้า
ของสาวน้อยทุกๆคนนะคะ วันนี้สู่สายใยก็ได้ซื้อของขวัญไหว้ผู้ใหญ่ในปีใหม่นะคะ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงนี่ล่ะ แล้วก็ขนมนมเนย เอาซองแผ่นไปฝากเด็กน้อยแดนเซอร์นำนะคะ พี่น้องกับบ่มีหยังหลาย ก็ทำตามกำลังนะคะ ก็เลยนี่แหละ ไปฝากหลายคนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูว่าจะไปฝากใครบ้าง โอเคไหมคะเดี๋ยวกล้องเดินตามนะคะ
ครับ น้องจินอะไรว่ามาเลยต่อเลย
อะไร
สวัสดีจ้าอ่ะอวยพรหน่อย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอเค
พี่น้องคะอันมื้อนี้มาเตียนเอื่อยก็สิมาถือของซอยเอื่อยอะจ้าเพราะว่าห้องเจ้าของมาในมีอยู่
จ้าจ้า จ้าจ้า
ค่ะ ก็จะไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
จ้า
โอเคค่ะ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่พี่อันพ่อพ่อแม่แม่
จ้า
เรา
FC ช่องพี่มดด้วย
จะเดินมาสองรอบดีกว่าเนาะเพราะว่ารอบแรกมันจะไม่มันจะ
จ้า ว่าไงจ้า
อ้าวพี่มดก็ถือนะ
มาคนสวย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะอีหล่า
มีความสุขมากๆค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงแข็งหาเฮงปังๆเด้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อจำเริญจำเริญไปนาเด้อ
ไปก่อนละเด้อ
โอ้ยไปก่อนรถ หนู
เดี๋ยวไปก่อน
คุณเหรออยู่รถของหนูน่ะเอามาบ่ได้หรอกมันหลายโพด
โอ้ยนางเอกคนสวยไม่อยากถ่ายแล้วสวยจังเลย
ไปน้ำเปิดน้ำฝนไป
ไป อันนี้เลยข้างหน้า
พี่ชาน
ใช่
สวัสดีปีใหม่ครับ
เฮงๆรวยๆ
มาเนี่ยมีของขวัญให้ด้วย
โอ้ โหขอบคุณ ขอ
ช็อกโกแลตครับ
ให้เฮงๆรวยๆนะปังๆนะปีนี้
ขอบคุณนะคะ
ปีนี้ต้องเป็นปีของสุสายใยเพชร
สวัสดีพระเอก
จ้า
บ้านแพง
สวัสดีพระเอกสวัสดีครับพระเอก
สวัสดีพ่อเอกด้วยค่ะ
ขอให้รวยๆสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับพระเอกรออยู่โอเค
ไปละไอ้
เห็นไหมปังมากเลยเห็นไหม
ขอบคุณค่ะ
ปังมา โอ้สาธุ
ไปเรื่อยๆไปหน้าเลยไปหน้าเลย เจ้านายครับบอสครับ สายใหญ่
ว่าโอ้มามามา
ต่อ ถ่ายหน่อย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 ถ่าย
ไปเอา ได้
ถ่ายถ่ายสายใหญ่
ถ้าตั้งไว้ผมถ่ายครับตั้งนั้นจะได้ดู
ได้
อันนี้ให้บอสกับซอนะคะ สวัสดีปีใหม่บอสกับซอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ่ายรูปให้น้องเนจ้า
มวนเด้อ
โน่น นี่ไงนี่ไงกล้องนี้
สาวส่ำใหญ่ใจแตกมวนเด้อ
ครับครับเจ้านาย
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีกรูปนะครับ หนึ่งสอง
มีโอกาสที่จะเป็นกลอนลำมหาชนได้เหมือนกันสาวส่ำใหญ่ใจแตกเพราะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากเลยค่ะคุณนายกับป๋านะคะ
ขอบคุณบอลนะคะ จ้า
เนี่ย
ฝากไว้ด้วยวันที่ 18 นะครับแผนไว้วันที่ 18 มกราคม เพลงพี่สู่สายใย
ครับผม
สาวส่ำใหญ่ใจแตกตอนนี้ท่องแล้วตอนนี้คือหาเวลาของอัดให้ท่องก่อนให้มันลึงปากลึงอย่างก่อน
ครับ
ลงไปอีสานค่อยไป
ครับ
หลังจากวันที่ 1ไปเนี่ย ค่อยไปใส่เสียงไว้เลย
ขอบ อวยพรให้บอสนะ
ขอบคุณซอกับบอสด้วยนะคะ
จ้า
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะจ๊ะเด้อนะคะ
โอเคครับ
ที่ติดตามผลงานเพลงนะคะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับซอครับบอสครับขอให้สุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวยไปตลอดไปสาวน้อยเพชรแพงสวัสดีคร
เหมือนักันนะป้า
บ ครับครับผม สวัสดีครับผมมากครับ ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อต่อต่อ ต่อไปเลย เสียหน่อย ก็ ขอให้เสียหน่อยครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ
หมอลำไอดอลขอให้ดังตลอดไป
สา
ชาวอีสานชาวไทยหรือชาวโลกทั่วไปตลอดไป
ได้รู้จักนะครับ
ครับผมเสียหน่อยฮะนิสัยดีอัธยาศัยดีเป็นผู้นำที่เป็นผู้บริหารที่มีจิตใจ
สาธุครับ โอ้
เป็นห่วงลูกน้องและหลายๆอย่างฮะได้ประทับใจ
ขอบคุณครับ
กับเสียหน่อยครับผมขอบคุณมากครับเสียหน่อยครับ
ครับครับครับ
คุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับเสียหน่อยครับ
ครับ
เป็นวันปีใหม่ แม่ไม่มีอะไรแม่มาขอพร แม่ก็สิอวยพรให้อีหลา มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัย ให้ร่ำร่ำรวยรวย คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองปีใหม่นี้ ให้โชคให้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปนะลูกเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะแม่
ผู้สาวน้อย
พร้อมกับป๋ามดป๋าแมง
ป๋ามดป๋าแมงที่แม่ถ่ายรูปนะเร็ว
ป๋ามดป๋าแมงด้วย รวยรวยรวยปังปังปังไปด้วยกันนะลูกเด้อเอาอยู่นี่เราไม่ต้องไปไหนดอก
ขอบคุณค่ะ
นางเอกป่ะ
เป็นนางเอก ตลอดกาลนางเอกตลอดกาลอยู่นี่แหละ
ของแม่ ของแม่ ของแม่ของแม่
ค่ะ
ยายน้อยสวัสดีค่ะ
โอเคครับแฟนคลับ FC ครับหยอกหยอกแม่เขานิดหน่อยครับ แม่ใครต่อ
พ่ออาทิตย์กับ
อาทิตย์ไปแล้ว
พ่อยุทธ
สวัสดีละในปีใหม่โชคดีนะน้องละสวัสดีครับ
วันนี้พี่ใหม่จะป๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นพ่ออาทิตย์ผู้ใส
ก็เดี๋ยวมาให้เขาที่หลังก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวมาให้เขาที่หลังไปก็ได้ไป
พ่อยุทธล่ะ
เต้นพ่ออาทิตย์ก็อยู่ไหนพ่ออาทิตย์
พ่ออาทิตย์กับพ่อยุทธจ้ะ พ่อยุทธล่ะคะ
ประยุทธ์
ก็เลยพี่
ถ้าดูนี่งอบจะงอกัน
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะพ่อคือกันเด้อปีใหม่
ไปเหนือไปใต้
ครับ
ก็ได้
ไปเหนือไปใต้ไปไกลมาไกลขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งไหนพอดีก็ทิ้งไปกับปีเก่า
ครับครับ
ปีใหม่ไม่แต่สิ่ง
ครับพยศขอบคุณมากก็แข็งแรงครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับบรรยากาศครับผมติดตามเราก็ติดตามระเบิด Official ครับผม ครับ ครับ เอ่อ ปีใหม่ครับขอให้แฟนคลับ FC ฮะ มีความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดสมความปรารถนาคุณพระคุ้มครองพูดดีทำดีสิ่งดีจะเข้ามาแฟนคลับ FC ขอให้รวยๆทุกท่านสวัสดีครับ67ขอให้รวยทุกคนนะครับตามป๋ามดครับสวัสดีครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาท
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
190 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะ ฝากติดตามเด้อค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลาเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับ แล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับ ช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ